ครับผมก็นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่ Apple บอกนะครับว่า ผม นะครับ จะฟันธงให้แบบเน้นๆเนื้อๆตามที่ผมรับปากไว้ให้นะครับ ก็วันนี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ก่อนที่จะไปยิงตรงนะครับกับเลขล่างนะครับ ชุดนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทาบให้ทั้งหมดเนี่ย3ชุดสูตรนะครับ ซึ่ง เป็นชุดที่ผมได้คัดเน้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็เชื่อว่าในงวดนี้เนี่ยแนวทางที่ผมให้เนี่ย ปังแน่นอน นะครับ เนื่องจากว่าการทำงานหรือว่าการคำนวณเนี่ยคิดว่า เป็นโอกาสที่หลายคนนะครับที่ติดตามเข้ามาเนี่ยจะปัง แน่นอนนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยมันไม่บังเอิญขนาดที่ต้องมา ชนกันได้ขนาดนั้นจริงไหมครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยสูตรมันก็คนละสูตรอยู่แล้ว แต่ถ้าบังเอิญตัวเลขมันชนกันอย่างนี้ก็นะครับ ถ้ามีโอกาสฟาดก็ฟาดนะครับ เอาเป็นว่านะครับผมจะมาคัดให้คู่เดียว สำหรับสูตรนี้ นะครับ เราไปพร้อมกันเลยนะครับ คู่เดียวเนี่ย คำว่าคู่เดียว Apple นะครับ จะ ใช้นะครับในส่วนของตัว นี่เลยครับ8เห็นไหมครับ8บวก4 12 13 20นะครับ20บวก9คงที่เนี่ยนะครับ20บวก9ได้29นะครับ จากนั้นมาดูหลักหน่วย นะครับ8บวก1นะครับเป็น9 9บวก5 14 14บวก9 23 23บวก8 31 31บวก7 38 38บวก4นะครับเท่ากับ42 2บวก1นะครับจริงๆแล้วสูตรนี้เนี่ย คู่เดียวด้วยซ้ำนะครับนี่นะ จริงๆแล้วตัวนี้นะครับมัน ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ที่9293นะครับ เราก็จะได้9293นี่กันปา มาแล้วครับ1ชุด มาดูนะครับในส่วนของ สูตรที่1งวดที่2นะครับ2นะครับบวก4 2บวก4นะครับเป็น6 6บวก1นะครับเป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก9นะครับเป็น18ผมจะบวกรวมเลยนะครับนะให้ดูตามมือปากกา หลัก10และเลข8ทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับ2บวก9 11 11บวก4นะครับเป็น15 15บวก1เป็น16นะครับ16บวก8 24 24บวก2 26 26บวก4นะครับ26บวก4เป็น 30บวก1เข้าไปครับ นี่ นะครับต่อไปนี้นะครับเราจะมา คำนวณกันแบบ เน้นๆเนื้อๆนะครับ อย่าลืมนะครับผมต่อไปเนี่ยเลข Apple เนี่ย นะครับผมจะลงให้เฉพาะทางช่องอย่างเดียวนะครับเจอที่ไหนเนี่ย นั่นคือไม่ใช่ของผมแล้วนะครับ ว่าผมจะส่งเลขทางนี้ทางเดียวแล้วก็ในกลุ่มเท่านั้น นะครับ ถ้าเจอที่อื่นก็แสดงว่าไม่ใช่แล้วนะครับประกาศ5นะครับ บวก0ได้5 5บวก1เป็น6นะครับ6บวก0ได้6 6บวก9นะครับ6บวก9เป็น15ผมไม่รับผิดชอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะเพราะว่า นะครับ ถ้าเจอที่อื่นแล้วไม่ใช่ของผมนี่ผมจะไม่รับผิดชอบแล้วนะครับผมย้ำเลยนะครับผมถ้าไม่ใช่ออกจากช่อง Apple เนี่ยจากมือ Apple เนี่ยไม่ใช่ผมแล้วนะครับ Apple ตัวจริงนี่ นะครับ5บวก9นะครับเป็น14 14บวก4เป็น18 18บวก7 25 25บวก6 31นะครับ31บวก0 31 31บวก4นะครับเป็น35เห็นไหมครับ นี่ นะครับ5บวก1เป็น6นะครับ เกิดอะไรนะครับทีนี้ ผมย้ำนะครับผมนะ กลุ่มผมเนี่ยจะมี400กว่าคนนอกเหนือนั้นไม่ใช่ของผมนะครับ เกิดอะไรขึ้นผมไม่รับผิดชอบผมรับผิดชอบอยู่ในกลุ่มผมอย่างเดียวนะครับนะ ขอแจ้งสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับหวยจะลงที่นี่อย่างเดียว นะครับแล้วก็ในกลุ่ม นะครับ ถ้านอกนั้นไม่ใช่ของผมแน่นอนนะครับและ รูปโปรไฟล์ผมนะครับจะคนละอย่างกันเลยนะครับ สอบถามผมได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มั่นใจ ผมย้ำเลยนะครับนอกนั้นไม่ใช่ของผมแล้วกันนะครับผม4นะครับบวก4เป็น8 8บวก5นะครับเป็น13นะครับ8บวก5 13 13บวก5นะครับเป็น18 18บวก9นะครับ27เราก็ใส่7นะครับ อ่ะทีนี้4บวก1นะครับเป็น5 5บวก6 11 11บวก2นะครับเป็น13 13บวก10นะครับเป็น23 23บวก5 28 28บวก4นะครับเป็น32ให้เราเนี่ยนะครับใส่เลข2จากนั้นนะครับเพิ่มเป็น1แต้ม เห็นไหมครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวเลขเนี่ย72และ73 นะครับอ่ะทีนี้จากนั้นนะครับเราก็มาดูผลงานที่เราคำนวณมานะครับงวดแรกนะคำนวณได้9293ออก92เข้าเป็นงวดที่1ถัดมานะครับผมคำนวณได้8081นะครับออก80เข้าเป็นงวดที่2นะครับ ถัดมานะครับผมคำนวณได้5556ออก55อย่าลืมนะครับผมนะต่อไปนี้นะครับผมจะ ลงเฉพาะตรงนี้ที่เดียวถ้าที่อื่นผมไม่รับผิดชอบแล้วนะครับ ผมไม่รับผิดชอบเลยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรามาลุ้นกันที่ช่อง YouTube ดีกว่านะครับนะต่อไป7273ออก73ผมว่าลุ้น นะครับทางนี้เลยนะครับผมนะถ้าไปที่อื่นไม่ใช่เลยนะครับนะผมขอแจ้งอีกผมจะย้ำตลอดเลยนะผมไม่รับผิดชอบแล้วนะครับ มาครับ1 เมษายน ผมจะลงให้ทางนี้ทางเดียวนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยถ้าขึ้นลงขึ้นไลน์นอกจากกลุ่มของผม400กว่าคนนอกนั้นไม่ใช่นะครับผมแจ้งเลยนะครับผม นอกนั้นคือของปลอมหมดนะครับ0 2 5 8 7 3นอกนั้นคือของปลอมหมดนะครับผมนะ ผมขอแจ้งสมาชิก นอกจากช่องเลขเด็ดแอปเปิลกับกลุ่มแค่400กว่าคนเท่านั้นนะครับนอกนั้นไม่ใช่นะครับ จนกว่าผมจะอันนี้แล้วผมจะมาแจ้งสมาชิกเรื่อยๆนะครับ0บวก10นะครับเป็น0 0บวก7ได้7 7บวก3นะครับเป็น10 10บวก9นะครับเป็น19ต่อไปนี้นะครับผมจะพาเอาแบบเน้นๆเนื้อๆเลยนะครับ ให้พี่เพื่อนๆที่คอยติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นแยกข้อหัวแยกอะไรนะครับตอนนี้กำลังประสานงานกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมว่าน่าจะ ชัวร์แน่นะครับคิดว่าน่าจะชัวร์ครับช่วงนี้ก็ ดูสูตรไปก่อนนะครับเพราะว่าสูตรแต่ก่อนแอปเปิลก็เคยทำมาแบบ นะครับ FC ที่ท่านที่ไหนที่ติดตามนะครับผมกลับมาแล้วครับตัวจริงเสียงจริงนอกจากช่อง YouTube แล้วนะครับผมจะปล่อยให้เฉพาะแค่นี้กับกลุ่มเท่านั้นพอ นะครับนอกนั้นจะไม่มีแล้วนะครับนะ7บวก7นะครับเป็น14 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น10 10บวก8นะครับเป็น18 18บวก2 20 20บวก4นะครับ20บวก4เป็น24บวก1นี่คือชุดก่อนสรุปนะครับถ้ามีโอกาสอัดได้ก็อัดไป นะครับต่อไปนี้ช่องในเน็ตแอปเปิลเนี่ยจะพาท่านปลดหนี้แน่นอนนะครับติดตามได้เลยนะครับ นี่คือชุด อัดได้อัดนะครับก่อนที่เราจะไปสรุปกันอ่ะสูตรเดียวไม่พอนะครับไม่พอ 94 95นะครับเดี๋ยวผมจะบรรเลงให้อีกนะครับอย่างเช่น นะครับสูตรนี้นะครับบางคน มาเลยครับผมจะคำนวณให้ดูนะครับผม5บวก4นะครับ5บวก4เป็น9 9บวก1เป็น10นะครับทีนี้มาดูของ ตัวหลักหน่วย นะครับ8บวก8 16 17 18นะครับ18บวก5นะครับ23 23บวก1 24นะครับ24บวก4 28 28บวก4 32เห็นไหมครับใส่2 2บวก3เป็น5นะครับ เราก็จะได้ที่9 2 9 5และ0205ประมาณนี้นะครับมันก็จะออกที่92เห็นไหมครับ Apple กลับมาแล้วนะครับใครที่ติดตามนะครับรีบกลับมาเลยนะครับผมนะ ทีนี้ก็จะจ่ายเลขที่นี่ทีเดียวนะครับนอกนั้นไม่ใช่แล้วนะครับ4บวก4เป็น8เห็นไหมครับเราก็จะได้8บวก1เข้าไปเป็น9ทีนี้4บวก8นะครับเป็น12ผมจะนับรวมไปเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆอันนี้เองนะครับ4บวก8นะครับ12 12บวก4 16 16บวก1 17นะครับ17บวก9 26 26บวก4นะครับเป็น30ใส่0บวก3ไปนะครับ ผลที่ได้นะครับก็คือ80 83 90 93นะครับออกอะไรครับ นี่ออก80เป็นงวดที่2นะครับมาดูงวดที่3กันนะครับ4นะครับบวก0ได้4 4บวก1นะครับเป็น5สูตร2นะครับหลักหน่วย10 18 18บวก4 22 22บวก1 23นะครับ23บวก8 31 31บวก4นะครับเป็น35อย่าลืมนะครับ Apple เนี่ยนะครับ จะพา กู้สถานการณ์คืนแน่นอนนะครับ ผลที่ได้นะครับ4 5 4 8 5 5 8นะครับรับรองได้เลยนะครับนะ กลับมาแล้ว Apple คนเดิมกลับมาแล้วนะครับผมนะต่อไปนี่ทุกท่านรอได้เลยนะครับลงเลขที่ช่อง YouTube อย่างเดียวนะครับจ่ายเลขที่ไหนก็ช่างนะครับไม่ใช่ของผมนอกจากกลุ่มผมมีแค่400กว่าคนนอกนั้นปลอมหมดนะครับ จะก๊อปอะไรก็ช่างไม่ใช่ของผมแล้วนะครับผมนะ6นะครับ10 16นะครับ นอกนั้นไม่ใช่ของผมแล้วนะครับที่เหลือนะครับ นอกจากออกจากตัวผมอย่างเดียวนะครับกับกลุ่มแค่400กว่าคนเท่านั้นนะครับ เกินนั้นนอกนั้นไม่ใช่แล้วนะครับ8นะครับบวก2เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก5นะครับผม21 21บวก5นะครับ21บวก5 26 26บวก4นะครับเป็น30 0บวก3 นะครับ เราได้ตัวไหนครับ ออก 73 ผมไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ใคร FC Apple ตาม Apple มาก็ลุยต่อกับ Apple เลยนะครับผมนะ นอกนั้นไม่ใช่แล้วนะครับ 8 บวก 6 เป็น 14 นะครับ 4 บวก 1 เป็น 5 นะครับ 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 8 12 12 บวก 7 19 19 บวก 7 26 26 บวก 4 30 0 บวก 3 ได้ 3 นะครับ จัดไปจัดเน้นนะครับ 40 43 50 53 จับต่ออีกครับ ผมยังไม่พอนะครับ ผมจะเทียบให้ 3 สูตรนะครับ ผมจะเทียบให้ท่านเลย 3 สูตรนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ต่อไปนี้เลข Apple ต้องปังสุดๆนะครับ ที่เหลือไม่ใช่แล้วนะครับ4บวก8 10นะครับ เป็น 12 12บวก1นะครับ 13 13บวก7 20นะครับ ให้เราเนี่ยนะครับ20บวก9นะครับ ได้ 29 ให้เราใส่เลข9บวก1เข้าไปเป็น 10นะครับ ทีนี้นะครับ สูตรนี้8บวก1นะครับ เป็น 9 9บวก5นะครับ เป็น 14 14บวก9 23นะครับ 23บวก8นะครับ 23บวก8 31 31บวก7นะครับ เป็น 38 38บวก4นะครับ เท่ากับ 42 2บวก1นะครับ เป็น3นะครับ จับคู่ได้ 92 93 02 03 นะครับ ใครอยากได้นะครับ ปู่คำเนี่ยเดี๋ยวก็รับที่ผมอย่างเดียวเลยนะครับ ผมจะนอกนั้นไม่ใช่แล้วนะครับนะ แอปเปิลตัวจริงนี่มาเลยนะครับ ของจริงนะครับ สำหรับ FC ติดตามนะครับติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจกวันไหนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ส่วน หวยออกนะครับ ก่อนหวยออกเนี่ยผมจะมาไลฟ์อีกทีนะครับ กดติดตามได้เลยนะครับ ของแท้นะครับ 2ถ้าออกไปนอกเนื้อจากที่ผมกำหนดแสดงว่าไม่ใช่แล้วนะครับ4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7นะครับ7บวก2เป็น9 9บวก9นะครับผมเป็น18นะครับ8บวก1ก็เป็น9นะครับ นอกนั้นไม่ใช่แล้วนะครับนะ9บวก2 11นะครับ11บวก4 11บวก4เป็น15นะครับ15บวก1เป็น16นะครับ16บวก8 24นะครับ24บวก2นะครับเป็น26 26บวก4นะครับเป็น30นะครับ0บวก1นะครับได้1สินค้านะครับผมใครที่อยากจะให้ แอดเปิ้ล รีวิวให้นะครับก็ติดต่อได้นะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ 081 90 และ 91 นะครับท่านไหนที่อยากจะให้ผมรีวิวนะครับหรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถนะครับทักคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเองนะครับ มาเลยครับ5บวก0ได้5 5บวก1เป็น6นะครับ6บวก0ได้6 6บวก9นะครับเป็น15รับประกันได้เลยนะครับผมนะต่อไปนี้นะครับหวย Apple เนี่ยนะครับชัวร์เป้งเลยครับ มีเวลาเยอะแล้วทีนี้ไม่มีกดดันแล้วนะครับ5บวก1เป็น6นะครับก็จะลงอย่างนี้นะครับมั่นใจถึงจะลงให้กับ FC ทุกท่านนะครับเพื่อเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทาง นะครับ5บวก9เป็น14นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก7นะครับเป็น15 15บวก6นะครับ21นะครับ21บวก0ได้21นะครับทวนตัวเลขให้อีกครั้งนะครับผม5บวก9นะครับเป็น14นะครับ14บวก4เป็น18 18บวก7 25 25บวก6 31นะครับ31บวก0ได้31นะครับให้เราใส่เลข1 1บวก1นะครับเป็น2นะครับจับคู่51 52นะครับ61และ62นะครับท่านไหนที่อยากจะรีวิวหรือว่าโปรโมทนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยกับ Apple ได้นะครับที่คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ทักผมมาได้เลยนะครับ ใน51 52 61 62นะครับงวดนี้เรานะครับดูสินะครับเพื่อนๆเราเข้ามาที่บนเลยทีนี้โอ้ยเข้ามา3ตัวเลยเหรอ นี่ครับบทจะได้เห็นไหม เป็นสูตรบนแต่ว่ามันก็เข้านะ นี่อย่างนี้80เนี่ย นะครับออก80ออก92เห็นไหมครับ และออก55ออก6 52อยากให้ผมรีวิวหรือว่าโปรโมทให้ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวจัดให้จัดหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะครับ YouTube Facebook นะครับตอนนี้ก็ พร้อมลุยนะครับกับเลขเด็ดๆเน้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแยกคอกวัวนะครับปู่คำปู่ตามนะครับมาหมดแล้วนะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวจัดให้แบบเน้นๆนะครับเลขลงเลขลาว นะครับ4นะครับบวก4เป็น8 8บวก5นะครับเป็น13 13บวก5เป็น18 18บวก9นะครับเท่ากับ27กลับมาแล้วนะครับ Apple นะครับ กลับมาแล้วจะพาทุกท่านปลดหนี้อีกแล้วนะครับแน่นอนเลยต่อไปนี้นะครับ7บวก1เป็น8นะครับเอาละทีนี้4บวก1นะครับผมเป็น5 5บวก6 11 11บวก2เป็น13นะครับ13บวก10 23 23บวก5นะครับ23บวก5เป็น28มา หรือว่า Apple บวกผิดนะครับช่วยด้วยนะครับผมช่วยด้วยนะครับอ่ะ4บวก1นะครับเป็น5 5บวก6 11นะครับ11บวก2เป็น13นะครับ13บวก10 23 23บวก5เป็น28นะครับเอาละทีนี้8ตัวนี้นะครับบวก1เป็น9ฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกในกรณีที่ว่ามันไม่ ถ้ามันเข้าคู่อย่างเงี้ย นะครับถ้ามันชนอย่างนี้ก็คือให้วิ่ง นะครับให้วิ่งไปเลยนะตัวนี้ผมน่าจะลงให้แล้วแหละนะครับก็คือให้สมาชิกเนี่ยลงไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันเข้าคู่อย่างนี้วิ่งไปเรื่อยๆสูตรนี้ผมน่าจะลงให้แล้วแหละนะครับแต่มันเน้นนะครับสูตรนี้10นะครับ17 17บวก3 20 20บวก9ใน29 9บวก1นะครับเป็น10 2บวก8เป็น10 10บวก3 13 13บวก4 17 17บวก3 20 20บวก4ได้24สูตรนี้มันเน้นนะครับผมก็เลยจัดให้เลย นะครับ มานะครับ ทีนี้ นี่แหละก็ติดตามได้เลยนะครับทีนี้เรามาจับคู่กันดู นะครับว่า ล่างเนี่ยวันนี้นะครับจะสรุปออกมาในรูปแบบไหน นะครับผมขอสรุปล่างฟันล่างอัดล่างเน้นล่างเลยนะครับวันนี้ ก็สรุป นะครับชุด2ตัวล่าง นะครับ วันนี้เปิ้ลจะสรุปยังไงนะครับ มานะครับสรุป2ตัวล่างก็คือนะครับ ช่วงถ้าสมมุติว่าเลขวิ่งนะครับให้ทุกท่านเนี่ยวิ่งตัวไหนเดี๋ยวผมจะให้ดู เรามาเทียบตัวนี้กันก่อน นะครับทุกท่านจะเห็นทันทีเลยว่านะครับตัวเลขนะครับในสูตรนี้เนี่ย ก็คือ94อันนี้ก็95นะครับ94 95และถัดมานะครับ ตัวนี้เราได้อะไรครับ เราได้94เนาะ95เนาะ และตัวนี้คืออะไรครับ04และ05และตัวนี้คืออะไรครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้40 50ทุกท่านคงไม่แปลกใจแล้วใช่ไหมครับนี่คือ นะครับ40 50นะครับตัวนี้จะเป็น40 50ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น04กับ05เห็นไหมครับและจะเป็น94 95พอ94 95มาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวนี้นั่นหมายความว่านะครับ ผมจะฟาดหนักฟาดเน้นให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับคือ94 95แน่นอนจากนั้นนะครับ จากนั้นมันจะมีอยู่สูตรเก่าทีนี้นะครับสูตรเก่าที่นี่คืออะไรสูตรเก่าก็จะเป็นในส่วนของชุด2ตัวล่าง นะครับชุด2ตัวล่างสูตรเก่าเนี่ยนะครับก็คือ46กับ47นะครับ74นะครับฉะนั้นนะครับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ นะครับ วางไปได้เลยนะครับตัวเน้นนะครับ94นะครับ95 04 05 47 46นะครับชุดนี้ นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยจัดได้จัดนะครับแล้วทีนี้ผมจะวงกลมให้เฉพาะตัว ฟาด กับตัวอัด นะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับผม94 95นะครับแล้วก็47เนี่ย นะครับท่านไหนที่ได้ลอตเตอรี่แล้วนะครับก็คงจะดีใจนะครับสำหรับเลขวิ่ง นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยระวังไว้ด้วยนะครับผมตัวนี้ ให้ระวังตัวไหนครับผมให้ระวัง57นี่ครับทำไมถึงบอกว่าให้ระวัง57เพราะจริงแล้วตำแหน่งของเลขเนี่ยนะครับอย่างตำแหน่งของเลขเราจะข้ามไป1ตัว นะครับเพราะงวดก่อนมันออกอะไรครับงวดก่อนออก37นั่นก็หมายความว่า37ถ้าเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น47นะครับ อย่าลืมนะครับผมนะและสถิติเก่าเขาเนี่ย นะครับมันชอบออกมาตามนี้ ผมก็เลยนะครับให้ทุกท่านเนี่ยระวังไว้ก่อน นะครับโดยที่จะระวังไว้57นะ ทีนี้เลขวิ่งทีนี้ เลขวิ่งนะครับตัวเด่นที่ผมการันตีให้ได้เลยนะเด่นนะ ผมจะวางไว้เลยเด่นล่างเนี่ย นะครับผมการันตีให้เลยนะครับยังไงก็ติดนะครับตัวที่1นะครับ4ทำไมถึงบอกว่าเป็น4นะครับจริงๆแล้ว4เนี่ยนะครับอย่างเช่นงวดก่อนเนี่ยมันออก5ออก73นะครับ ทำไมถึงบอกว่าออก73 73เนี่ยผมก็อาศัยที่ว่าผมจะเพิ่ม นะครับ <coughs> สมมุติว่า73นะครับเพื่อนลองดูนะครับ73งวดก่อน73นั้นเป็น55ประมาณนี้นะครับ55คือเลขเนี่ยมันจะห่างกันอยู่แค่ไม่กี่แต้มนะครับ ล่างต่อล่างล่างต่อล่างเนี่ยสมมุติว่าออก92เนี่ย นะครับถ้าออก92เนี่ยสามารถเพิ่มได้ลดได้นะครับอยู่ประมาณ2แต้มก็จะมาเป็น80เห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่ามันออกแค่ แต้มเดียวกับ2แต้ม2นะครับห่างมาก็เป็น0เท่ากับว่าห่าง2แต้ม8ห่างมาก็เป็น1อะไรเงี้ย นะครับฉะนั้นเนี่ยระหว่าง37เนี่ยนะครับ37มีโอกาสสูงมีโอกาสไม่ นะครับ37ผมวางไว้ที่4 7นี่ก็น่าจะมีไม่มีปัญหานะครับก็เลยติด4ไว้ก่อน นะครับติด4ไว้ก่อนทีนี้ตัวถัดมานะครับ9นะครับแอปเปิลเอา9มาจากไหน Apple เนี่ยเอา9มานะครับก็คือนะครับสถิติของ เก่าอะนะครับเมื่อหวยออกวันเสาร์เนี่ยจริงๆแล้วนะครับอย่างงวดล่าสุดในปีน่าจะออก18หรือเปล่า18 19นะ Apple ก็จำไม่ได้นะครับแต่9นี่ติดสูตรเยอะ นะครับ9นี่ติดสูตรเยอะ นะครับ9เนี่ย เพื่อนๆลองทำดูนะครับอย่างเลขตัวเนี้ยอย่างที่ผมเคยลงให้ไปก่อนหน้านี้ เนี่ยเห็นไหม9เห็นไหมครับ สูตรนี้เนี่ย เข้ายาวเลยนะครับเนี่ยและทีนี้มันเข้าตัวเด่นคืออะไรครับ ตัว5กับ9ถ้า5กับ9เนี่ย สูตรคนละอย่างกันเลยแต่ทำไมบังเอิญตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็มาจบกันกับตัวนี้อย่างที่ Apple บอกเนี่ยก็คือ5กับ9นะครับ ส่วนตัวถัดไปนะครับตัวเด่นผมจะเด่นให้เด่น3ตัว นะครับนะผมให้เด่น3ตัวที่แบบว่าต้องการันตีได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับการันตีได้เลยนะ ผมให้เด่น3ตัว นะครับตัวถัดไปนะครับตัวเด่น ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะครับไม่ชอบตัวที่ Apple จับเนี่ยสามารถเอานำเด่นไปเล่นได้นะครับ สามารถนำเด่นไปเล่นได้นะครับ ถัดมานะครับผมให้6 496ละกันเนาะ496นี้จะเป็นเลขที่จะต้องติดล่างมา1ตัวชัวร์ๆมัน นะครับ1ตัวชัวร์ๆเลยเพราะว่าตำแหน่งของเขามันจะอยู่ในประมาณนี้นะครับส่วนตัววิ่งนะครับตัววิ่งผมเทไปเลยครับทีนี้ของแท้เลยนะครับผมนะวิ่ง4นะครับเพื่อนๆวิ่ง4นะครับรอง9โอเคนะครับงวดประจำวันที่1เมษายนและทีนี้เนี่ย นะครับตัวที่ผมเน้นให้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือมันจะมีทั้งหมด4ตัวนะ ผมจะเน้นให้เลยนะครับตัวเน้นนะสำหรับคน งบน้อยเนาะ นะครับ ผมเน้น94 95 47 04จบครับ4ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเลขที่เน้นที่สุด และก็สรุปนะครับ1 เมษายน ก็ขอให้นะครับทุกท่านเนี่ย โชคดี นะครับเฮงๆมันๆนะครับกับชุดเลขเด็ด Apple นะครับก็ต่อไปนี้นะครับผมก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับ นอกเหนือจากช่อง YouTube แล้วก็ ในกลุ่ม400กว่าคนไม่ใช่ของผมแล้วนะครับ ขอแก้นิดหนึ่งนะครับ ก็ท่านไหนสมาชิกท่านมีหลายคนที่อยากจะให้รีวิวให้นะครับก็สามารถติดต่อ Apple ได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ Apple ลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันกับชุดสรุป3ตัวบนวันนี้ล่าง safety ครับผม เน้นไปจัดไปเลยครับมั่นใจที่สุดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ